ท่ามกลางปัญหาที่ท้าทายต่างๆที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศกำลังเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟื้นฟูเยียวยาที่เกิดจากเหตุแผ่นดินไหว หรือการรับมือกับการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกา ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจส่งออกและผู้ประกอบการในประเทศ แรงงานเกษตรกรและประชาชนทุกคน รัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตร ได้ตัดสินใจด้วยความมุ่งมั่น ที่จะนำพรบสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโนเป็นหัวใจหลัก มาแซงคิวกฎหมายอื่นๆเพื่อให้ทันการพิจารณาของสภาก่อนปิดสมัยประชุมในวันที่ สิบ เมษายนที่จะถึงนี้ แม้พรรคประชาชนมองว่าภายใต้เงื่อนไขที่ออกแบบมาอย่างรอบคอบและรัดกุม ข้อเสนอเรื่องคาสิโนถูกกฎหมายสามารถใช้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมได้ ในการควบคุมปัญหาการพนันผิดกฎหมาย และการสร้างระบบเศรษฐกิจที่โปร่งใส แต่พรรคประชาชนไม่สามารถเห็นด้วย กับร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรของรัฐบาล ที่จะถูกพิจารณากันในวันพุธนี้เนื่องด้วยเหตุผล หก ข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง วัตถุประสงค์ไม่ชัดเจน รัฐบาลไม่มีหลักการและเหตุผลมารองรับที่มั่นคง กลับไปกลับมาระหว่างการเน้นไปที่นักท่องเที่ยวต่างชาติกับนักพนันคนไทย กลับไปกลับมาระหว่างการใช้คาสิโนแก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมายกับการป้องกันไม่ให้คนไทยเข้าเล่นในคาสิโน ข้อที่สอง เร่งรีบแบบไม่ตรงไปตรงมา รัฐบาลเดินหน้านโยบายเต็มสปีดแม้ไม่เคยหาเสียงกับประชาชนในช่วงก่อนการหาเสียงเลือกตั้ง สื่อสารโดยพยายามหลีกเลี่ยงข้อเท็จจริงว่าคาสิโนจะเป็นธุรกิจและรายได้หลักของสถานบันเทิงครบวงจร รวมถึงนำกฎหมายดังกล่าวมาแซงคิวกฎหมายอื่นๆที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน ข้อที่สาม ศึกษาอย่างไม่รอบคอบ รัฐบาลยังไม่ได้จัดทำรายงานการศึกษาความเป็นไปได้ หรือ feasibility study ที่ละเอียดมากเพียงพอ รายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญเต็มไปด้วยช่องโหว่และการคาดการณ์ด้วยสมมติฐานที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงในวันนี้ จึงใช้เป็นหลักการในการอ้างอิงไม่ได้อีกต่อไป ข้อที่สี่ ประโยชน์ด้านการท่องเที่ยวที่ยังไม่ชัดเจน รัฐบาลคาดหวังประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจจากการดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่รัฐบาลยังไม่ได้คำนึงถึงจำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่อาจลดลงได้ จากท่าทีของรัฐบาลจีน ที่พยายามควบคุมคนจีนที่เดินทางไปยังประเทศที่มีคาสิโนถูกกฎหมาย ข้อที่ห้า ผลกระทบทางด้านสังคมยังไม่ได้รับการป้องกัน รัฐบาลยังขาดแนวทางที่ชัดเจน ในการปรับปรุงกฎหมายและกลไกในการแก้ไขปัญหาการติดการพนัน รวมถึงการขาดมาตรการที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและการฟอกเงินที่อาจมีความเสี่ยงสูงขึ้นเมื่อมีคาสิโนในประเทศ ข้อที่ หก แผนการดำเนินงานกับเอกชนที่ไม่โปร่งใส รัฐบาลขาดความชัดเจนเรื่องเกณฑ์การออกใบอนุญาต ที่จะได้รับประกันความโปร่งใส แต่กลับเป็นการตีเช็คเปล่าให้คณะกรรมการนโยบายมีดุลพินิจเต็มที่ในการออกแบบ ยังไม่นับข้อครหาจากกรณีที่มีบริษัทคาสิโนที่มาสนับสนุนนโยบายอื่นของรัฐบาล ด้วยเหตุผลดังกล่าวพรรคประชาชนจึงไม่สามารถวางใจ ให้รัฐบาลเดินหน้าต่อในการผลักดันร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรที่จะเข้าสู่การประชุมสภาในวันพุธนี้ได้ ในมุมหนึ่งทุกฝ่ายที่คัดค้านหรือตั้งคำถามกับนโยบายดังกล่าวของรัฐบาล ควรยึดมั่นร่วมกันในแนวทางที่ยืนอยู่บนหลักการของประชาธิปไตย ซึ่งรวมไปถึงกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลในสภาและการแสดงออกอย่างสันตินอกสภา โดยไม่เกินเลยไปสู่การกระทำใดๆที่ละเมิดหลักการในระบอบประชาธิปไตย แต่ในอีกมุมหนึ่งรัฐบาลที่ได้รับอำนาจมาจากประชาชน ย่อมต้องควรรับฟังเสียงที่เห็นแตกต่างด้วยความจริงใจ ไม่นำเอาคำขู่เรื่องการรัฐประหาร มาใช้เป็นข้ออ้างในการปิดกั้นไม่ให้แสดงออกจากพรรคฝ่ายค้าน และไม่ใช้อำนาจโดยมิชอบที่จะเสี่ยงไปลดทอนความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการเมืองในระบบรัฐสภาอย่างไม่อาจให้อภัยได้